โอ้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 โหรีบใหญ่เลยปาด
อุ้ยดีใจมากเลยดีใจขอบคุณมึงไม่น่าฝากกับมึงเอ้า
ถ้าแป้งนวด เจ๊ให้ละพ่ออ้วนใจให้
เอาดิ ไม่ไป
โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ได้เวลาออกมาป่วน มาออกกำลังกายครับ นี่แหละ ถ้าพ่อพ่อแม่แม่มาก็ จะได้ออกมาวิ่งแบบนี้ละครับ โอ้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  นั่นนั่นนั่น ถ้าอยู่กับตากับยาย ผมไม่มีโอกาสเลยครับ
เนี่ยไม่เอาปล่อย ปะ
บ่ไหวบ่ท่าน
เอานี่
ถ้าปล่อยแล้วตาเอาบ่ท่านแท้ๆ
ไปลูกไปลูกไป เดี๋ยว
แต่พ่ออ้วนกะจิบ่ท่านอยู่เนาะมิ่งเนาะ ขอเล่นก่อนครับพ่อครับ ขอวิ่งเล่นก่อนครับ
นั่นนั่น
ไปเห็นกองหญ้าแล้วเจ้าเอ้ย
นั่น
เออเออเออโอ้โหกองหญ้าหญ้าเยอะมากครับ
เฮ้ยอย่าเล่นไม่เอาไม่เอาไม่เอา
คุณ
ดีดีดีไม่เอาไม่เอาไม่เอา มึงไม่อุตส่าห์
อืม
อย่าไปไปดีดีลูกดีดี กินดีๆครับกินดีๆ
ขอบคุณแม่แม่เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ นี่ที่ได้ซี
เออ
เอฟ
ดีมากดีมาก
หญ้า
เอา
อ้อยให้กับน้องมิงแล้วก็แม่หางดีนะคะ
กินดี
คุณ จะเล่นได้นี่เล่นหลายกว่าได้นี่
กินดีๆว่ะ หญ้าสวยมากเลย
จังสิกับมุนเบิดตัว เบิ่งติล่ะเบิ่งติล่ะ โอ้อาลาหัวหน้า บัดนี้มาใส่กองหญ้าแล้ว
แซ่บปะครับ แซ่บปะ
บ่ บ่เหลือครับ
เอาไหมแม่ไปกันไป ถือไปแม่ลูกไป เออไปแม่ลูกเดินไปไปถือไปกองมาเร็ว โอ้โหกินเลยว่ะ
อืม นั่นนั่น เลี้ยงไว้ดีๆ ไปอีกแล้วเจ้า ไปอีกแล้ว ไปเรียนอีกแล้ว โอ้ คุผู้ใดล่ะนะ
อย่าเหยียบอย่าเหยียบ พี่ดาว
นั่น ซิมจักหน่อยก่อน อืม เอาเลยครับ เอาที่สบายใจเลยครับลูกเพี้ย
ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่ ซี เอฟ ย่า
เอาแล้วเอาแล้ว
พ่อจะขอบคุณแม่ เอฟ ซี
อืม
ของพี่ดาและของมิ่งด้วย แล้วจะสักขาหลังทำไมเนี่ยเจ้าโดนไม่เลียวเลยเนี่ย
นั่น
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับ มาลัยน้ำใจว่าไม่ใช่
เจ้าเฮ้ยเฮ้ยดูดูดูถอยไปถอยไป
อะไรของคุณพอแล้ว ไป
เออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกะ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  กะ โอ
ไป้
มาเลยมาเลย
ไป
เย้ นั่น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 
ไปลูกไปลูกไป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  ไม่ดื้อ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 วะ ดื้อพ่อทำโทษเนาะ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับ
ก็แค่อยากหาเพื่อนเล่นไง
ฮะ
ก็แค่อยากหาเพื่อนเล่น
ขอบคุณสำหรับ ซี เอฟ ย่าแล้วก็อ้อยนะครับสำหรับมิ่งก็แม่นะครับผมแม่แม่ที
มีกล้วยดำพูนกล้วยอยู่บน
ของ กล้วยใช่ไหมขอบคุณนะครับผม
แม่
ของพี่ดาวก็ของมิ่งมงคลนะครับผมขอบพระคุณนะครับ เท่าที่ อ่ะน้องเม็ดบน
เออ
น้องเม็ดบอกินมั้ยน้องเม็ด
ให้เลือกเบิ้ง เอานมเม็ดล่อเบิ้ง
กินมั้ยครับก่อน ครับก่อนเร็วครับครับก่อน ดีเอออย่าไอ้ยา ครับพี่ครับก่อน ครับครับ หมอแรกครับผมครับ ดีเสียงด้วย
อืม โอ้ยอ้อยติดคอครับ
มาเสียง มาอย่างไร
อ้อยคาปากอยู่เสียงบ่ออก
อืมครับผม ครับ ครับไปก่อนครับ ไม่แรกไม่แรก ครับ ครับเนอะครับผม ครับผม ครับผมครับผมครับ ครับผมครับผมครับผมนี่มีทีดีเอา
อืมเอา
ครับก่อนครับ
เว้ากันเบิ้ง เจ้ยตุ๋ย
ครับก่อนนะ ครับ ครับผมครับครับครับ ครับดีครับดี โอเค
มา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 
เฮ้ยใช้ไม้นั่น อุ้ยหาน้องเร็ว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 แม่มองมาเร็ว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 
โอ้ย โอ้ย
แม่มองเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เย็น
เฮ้ย โอ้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 โหรีบใหญ่เลยปาด
โอ้ยดีใจมากเลยดีใจ
คือมึงมีน้ำฝากกับมึงเอ้า
ท่าแป้งนวด เจ๊ โอ้เอาเอาเอา
เอาก็ไม่รับฝากยังมาสิ
พอดีเลย พอดีเลยแม่โม่กับต่ออือหือ ดูท่าซะก่อนครับโอ้โห คุณแม่ คุณแม่คุณแม่ คุณน่ะคุณน่ะโอ้ย โอ้โอ้โอ้ ดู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  อืม อืม เอาแล้วเอาแล้วบันนี้แน่เม่งเม่งดูดูดู
คนใหม่แล้ว
เม่ง
หักคนละสูตรแล้ว
ทำอะไรครับ
อืม นั่นนั่น น้องนโม เดินออกกำลังกายนะคะ
เอ๊ะไม่ทำ
แน
วิ่ง่ ไปเลยไปเลยไปเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อุ้ย
ไม่ดื้อไม่ดื้อ
อืม
ไม่ดื้อ เห็นไหมโมไม่ทำแล้วเราเอาใหญ่เลย
ดู นโมเอาเอาเอา
วิ่ง
โอ้ย
ไป
โอ้ยแม่นหยังนอบัดนี้นอแน่แน่ลบเด้อแม่เขียว ลบเด้อ
เอาไม่เอาไม่เล่น ไม่ดื้อไม่ดื้อ
ดื้อเด้จ้า ใหญ่แล้วมิ่งอ่ะ
นี่
โอ้ อืมอืม
ไม่ต้องพาไปโมมาเลยนะไม่ต้องพามาเลยนะ
เออ อืมคันเป็นจังซี่นี่มิ่งนี่
ลบเลยไปทำน้อง
ไม่น่ารักเลยมิ่งนี่
เนี่ย ไปเลย
จริงๆเพิ่นก็หาหมู่เล่นนั่นล่ะจ้า พุ่น เบิ่งเพิ่นนั่น
ไม่เคยเห็นหน้าไปเจอกันโดนเยอะคิดหอดแห้งทำไมไม่มา
ทาแป้ง โอ๊ะโอ๊ย
อาจจะน้อยใจเนี่ย
อืม เออเรานี่เนาะ นี่กะ อืม
ไม่ต้องไปเลยถ้าเราเล่นอย่างนี้
เอาถือไปน้ำถือไปน้ำ
ไปเลย
เออ ใจให้ละพ่ออ้วนใจให้
เราดิ ไม่ไป
โอ้
แม่มาหาแล้วทำเล่นทุกที่ทุกเรียน
จักยังหยังหมู่หนุ่ยปุ๋ยบันเทิงศิลป์ อืมพุ่นพุ่น
ไม่ต้องไปเลย
เออ เออถือให้แล้วเป็นได พุ่นพุ่นเพิ่นเพิ่นเครียดเพิ่นบ่พอใจ เพิ่นเพิ่นเครียดดูดู
แม่โมอุตส่าห์มาเยี่ยมมาเยียนทำนิสัยไม่เอานะลูกไม่เอานะ
อืม
บางทีเขาก็คิดฮอดบางที
บ่เห็นโดนบ่
เขาก็ แมน
บ่พอกันโดน
น้อยใจบางทีก็น้อยใจ เอามาเอามาให้แม่ด้วยวะ มาให้แม่มากินนะ
เออ
มาให้กินแล้วนะแม่มามาให้กินแล้ว
อืมอืม
ทำแม่แม่ผมแล้ว
เฮ้ยโอ้ อืม คักอีหลี โอ้ผุ่นรถดำเห็นบ่สายดำโอ้แบบ
ช่องช่องกาปล่อยใส่ผลเลยวะดีนะมันสั่งสั่งเขาบ่นี่แต่ไม่สั่งตัวอื่นที่ไหนเนาะมิ่งเอ้ยมิ่งเห็นแม่เขาเฮ็ดนี่ก็เจ้าก็เนาะ
อืม ข้อยก็แทบหลบบ่ทันคือกันมุลิปุ้ยเป็นจั่งซี้เห็นบ่นี่เครียดแล้วก็เห็นบ่พู้น <laughs>
มานี่มาลูกมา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 
เออเออเอิ้นเอาเอิ้นเอา
นิสัยบ่ดีพ่อก็ต้องทำโทษตัวเข้าใจบ่ก็ลาเฮ็ดบ่ดีเนาะ
ค่ะอย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะถ้าชอบคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวมิ่งมงคลด้วยค่ะ
มานี่มามาโอ้มาน้องมาแล้วมา นี่มาโอ้นี่มามา
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ
คนเราอย่าดื้อสิลูก
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อย่าดื้อเข้าใจบ่ ไอ้เจ้าของดื้อ